สวัสดีค่ะ มุกอัญพัชร์ ปิติประจักษ์วัฒน์ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ จบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขา Broadcasting มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นนักศึกษาทุนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ มุกเป็นคนพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ จังหวัดชลบุรีสำหรับมุกเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ เป็นสถานที่ที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนทุกเพศทุกวัย และยังเป็นสถานที่ที่สร้างความทรงจำที่สำคัญให้กับหลายๆ คนทั้งสุขและก็ทุกข์ค่ะ สำหรับตัวมุกเองนะคะ มุกชอบที่จะ challenge ตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ชอบที่จะพัฒนาทักษะของตัวเองอยู่ตลอด จนได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนางเอกละครเวทีมัทนาพาธาภาคภาษาอังกฤษ ชมรมละครวชิรวุฒิวิทยาลัย ตัวแทนประเทศไทยในการประชุมโครงการ Global Youth Trend Forum ในหัวข้อ Educational Creativity ณ ไต้หวัน รวมถึงมุกรณรงค์การศึกษาและก็พัฒนาทักษะทั้ง 5 ด้านของเยาวชนไทยผ่านโครงการคิดใสไทยแลนด์ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้มุกในการประกวดครั้งนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มุกอัญพัชร์ ปิติประจักษ์วัฒน์ค่ะ ทุกคนต้องการโอกาสค่ะ มุกเองก็เคยได้รับโอกาส โอกาสสำหรับมุกเปรียบเสมือนของขวัญจากพระเจ้าค่ะ มุกต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการมอบพลังงานบวก มอบโอกาส และสร้างอนาคตที่ดีให้กับบุคคลที่ต้องการที่จะได้รับโอกาส และพร้อมจะรับมัน มุกตั้งปณิธานไว้กับตัวเองเสมอค่ะว่า มุกไม่ได้ต้องการเป็นเพียงแค่นางงามผู้ที่ชนะบนเวที แต่มุกอยากเป็นนางงามที่เป็นนางงามเพื่อประชาชนจริง ๆ ค่ะ
อยากฟัง Key Points ของมุกแล้วค่ะ ขอจังหวัดมาเลยค่ะ
หยุดค่ะ
สมุทรปราการกับ Key Points ของคุณเริ่มค่ะ
สมุทรปราการนะคะ สมุทรปราการเป็นชุมชนที่ดำเนินอยู่ในริมน้ำซึ่งสมุทรปราการมีเมืองโบราณค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าปัจจุบันนี้เมืองโบราณในเมืองโบราณมีพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งค่ะที่กำลังสร้างอยู่ และเป็นพิพิธภัณฑ์ที่กำลังจะมีแห่งเดียวในประเทศไทย คือพิพิธภัณฑ์ผีไทยค่ะ มุกอยากให้ทุกๆคนลองไปที่พิพิธภัณฑ์ผีไทยที่กำลังจะสร้างขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ที่เมืองโบราณ ซึ่งมุกคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจและคนที่จะได้รับการศึกษาเป็นอย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ พี่เต้ค่ะ
น้องมุกคะน้องมุกในประวัติน้องมุกเขียนว่าน้องมุกเคยน้องมุกได้ทำงานกับมูลนิธิใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ขอทราบชื่อมูลนิธิแล้วก็แคมเปญที่น้องมุกทำค่ะ
มุกทำงานให้กับหลายมูลนิธิมากเลยค่ะ แต่ว่าที่ทำงานบ่อยที่สุดคือมูลนิธิคุณพ่อเร เพราะว่าคุณพ่อของมุกเป็นคนพิการค่ะ แล้วก็ดูแลคอยช่วยเหลือคนพิการ แล้วก็เด็กที่เขา เหมือนขาดพ่อขาดแม่ค่ะ เป็นเด็กกำพร้า มุกก็เลยเข้าไปช่วยคุณพ่อตอนนั้น แล้วก็ได้มีโอกาสได้สอนน้องๆ จนกระทั่งช่วงโควิดอะค่ะที่ได้หยุดพักไป แล้วก็ช่วงที่อยู่ในศึกษามหาวิทยาลัย ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาสอนน้องๆ ก็รู้สึกคิดถึงเด็กๆทุกคนอยู่เสมอค่ะ
เชิญดรต้องค่ะ
พอดีได้เคยไปเยี่ยมมูลที่คุณพ่อเรเหมือนกันนะแล้วก็เคยไปร่วมงานแต่นานมากแล้วเนี่ยจะเป็นกระบอกเสียงให้เด็กๆเหล่านี้ยังไง
ค่ะ จริงๆเด็กๆเหล่านี้ค่ะเขา มีโอกาสเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่จะได้รับสิ่งดีๆให้กับสังคมแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะมุกมองว่าจุดประเด็นหลักมันไม่ได้อยู่ที่เราควรที่จะช่วยเด็กเหล่านี้ยังไง มันอยู่ที่ว่าเราควรที่จะทำยังไงให้เด็กเหล่านี้มีคุณภาพมากกว่า เพราะในปัจจุบันนี้ค่ะไม่ใช่แค่ว่าเด็กที่เป็นคนกำพร้าเด็กพิการเด็กทุกคนตอนนี้ได้ควรที่จะได้รับการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการศึกษาเพราะว่าการศึกษาในปัจจุบันนักเรียนสามารถซึมซับความรู้ได้เพียง 30% เท่านั้นที่มากที่สุด โดยใช้กรวยความรู้ของเอ็ดการ์เดลนะคะอิงตามสถิตินี้ถ้าเกิดว่าเราการศึกษาไทยสามารถพัฒนาให้ได้ถึง 90% เหมือนที่ต่างประเทศทำการศึกษาไทยก็สามารถช่วยเหลือได้ทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณสรัญแม่ปุ้ยให้สิทธิ์แม่ปุ้ยก่อนค่ะ
จะบอกว่าไม่ถาม แต่จะขอชมว่าตั้งแต่ฟังเรื่องของจังหวัดมาตั้งแต่เช้า หนูเป็นคนที่ทำการบ้านมาดีนะ แล้วก็ตอบให้รู้ว่าที่สมุทรปราการมันมีอะไร แม่ปุ้ยยังไม่เคยรู้เลยว่ามันมีพิพิธภัณฑ์ผี เดี๋ยวจะไปเที่ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณสรัญเชิญค่ะขออนุญาตเดินตัดหน่อยนะคะ
เก่งมากเลยนะครับ เห็นด้วยกับพี่ปุ้ยนะครับ มุกพี่ขอย้อนกลับไปเรื่องพิพิธภัณฑ์ผีไทยนะฮะพี่ชอบมากเพราะว่าเป็น information ใหม่ของพวกเราเหมือนกันนะครับ character ผีเนี่ย ในโลกนี้มีหลาย character ถูกไหมฮะ เราเห็นแฟรงเกนสไตน์เราเห็นแดร็กคูล่า
ค่ะ
เป็นผีที่ทุกคนรู้จักในระดับโลกถูกไหม international ผีถูกป่ะ ถ้าพูดถึงผีไทย หนูคิดว่า character ผีไทยอันไหน ที่อยากจะ แนะนำนำสู่ให้มันเป็น global ผี part หนึ่งของ แดร็กคูล่าดังเหมือนแฟรงเกนสไตน์ได้อะ ตอบพี่หน่อย
ค่ะส่วนตัวมุกคิดว่าผีกระสือค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะมุกรู้สึกว่าผีกระสือเป็นผีที่ไม่เคยทำร้ายใครเป็นผีที่ไม่เคยเลยจริงๆค่ะไม่เคยทำร้ายใครแต่ทำไมทุกคนต้องกลัวผีกระสือ มุกมองว่าผีกระสือเป็นผีที่น่าสงสารมาก
รอบคนที่10ค่ะ มุกค่ะอัญพัชร์ปิติประจักษ์
MT06 มุกอัญพัชร์ปิติประจักษ์วัฒน์